เราอยากจะเสริมอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่งเพราะเอาตรงๆ กลัวลูกเตี้ย สวัสดีค่ะ แพทนะคะ วันนี้อยากจะมาแนะนำอาหารเสริมดีๆ ตัวหนึ่งที่แพทกับน้องเรสทานอยู่ PreBO จาก Interpharma ค่ะ ซึ่ง PreBO ตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดโปรตีนเข้มข้นจากนมวัว นอกจากนั้นเขายังมีวิตามินซี วิตามินดี และกระดูกอ่อนปลาฉลามด้วย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ตั้งแต่ สาม ขวบขึ้นไปคุณสามารถทาน PreBO ได้เลย อย่างเช่นเรซซิ่งเนี่ยในวัย สาม ขวบกว่า สี่ ขวบเนี่ยนะคะ อาจจะทานในรูปแบบของแคปซูลไม่เป็นเราสามารถแกะแคปซูลของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ไปในอาหารที่น้องชอบได้ มันก็จะยิ่งง่ายเลยนะคะ อีกหนึ่งกลุ่มที่แพทอยากจะแนะนำให้ทานตัวนี้นะคะ คือกลุ่มผู้สูงอายุ เวลาหกล้มทีคุณขานึกเลยว่างานใหญ่เกิดขึ้นแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเสริมให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราไป เรื่องความแข็งแรงเรื่องของกระดูกเขามาเต็มอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแพทมั่นใจมากๆ เพราะมีการวิจัยและการผลิตจากประเทศญี่ปุ่น